อบ 193 ออเดอร์ที่ 19.30 หลอตถ้าเป็นเซนก็ standard ก็อันเดียวกันนะ GMI เต็ม max แล้วกดอะไรไม่ได้แล้ว หมดกระสุนแล้ว หมดแล้ว 193 ไม้จริง ๆ ครับ ที่ 19.30 หลอตถ้าเป็น standard ก็คือ standard นั่นแหละ คือกดแบบ ยับอะ แต่ผม จุดประสงค์ผมคือ ต้องการทดสอบให้ เทรดเดอร์นะครับ เข้าใจว่าการเอาตัวรอดหรือความไวในตลาดมันมีความสำคัญอย่างไรนะครับ อันนี้ EP นี้ 193 ไม้อัดเต็ม max ล่อเต็มข้อล่อเต็มกระดานเลยนะครับ อัดต่อไม่ได้แล้วหมดเรียบร้อยครับ จบครับ จบนะครับ ถึงจะขาดทุนบ้างก็ไม่เป็นไร เพราะว่ามัน delay มันไลฟ์มันเยอะ มันปิดไม่ทัน นี่ไง คือคุณจะต้องรอดและเร็วที่สุด ไม่งั้นคุณก็ตาย นะครับ มีแค่นี้ จับเวลาให้เรียบร้อยแล้ว กี่นาที 3 นาที จบ